คือมีพี่คนหนึ่งนะถามผมว่าอาจารย์ ทำไมอาจารย์กลับมาเร็วจัง คนที่มีหนี้ แล้วบริหารหนี้ ได้เป็นปีๆ โดยที่ยังเอาตัวรอดได้ โดยที่ยังไม่มีปัญหาแบบมันก็เหนื่อยนะเหนื่อยมากเหนื่อยหนักตลอดเวลาทำงานทุกวันเหนื่อยทุ่มเทท้อแต่ก็ยังแบบหาเงินแบบปิ่มปิ่มหนี้ได้ตลอดเวลาเนี่ย คือเก่งโคตรแต่เขาดันไปมีถุงทรายในชีวิตเยอะเกินไป ลองเล่นๆนะลองคิดเล่นๆนะเพื่อนนะ เราเป็นนักฟุตบอลแล้วเราเนี่ยก็แบกถุงทรายทุกวันไปวิ่งวันละสิบกิโลทุกวัน แล้วต้องวิ่งในความเร็วอย่างนี้ทุกวัน โดยที่ถุงทรายในแต่ละวันมันไม่มีน้อยลงมันมีแต่เพิ่มขึ้นลองคิดเล่นๆวันนี้วิ่งได้ปุ๊บเออถึงสักทีไว้โคตรเหนื่อยเลยพรุ่งนี้แม่งหนักกว่าเดิมอีก เปรียบเทียบเหมือนเราต้องทำงานหาเงินให้ได้เดือนชนเดือน หนี้ไม่ได้ลดลงเลยมีแต่ดอกเบี้ยมากขึ้น คนพวกนี้จะเหมือนพวกนี้แหละฮะ หาเงินให้ได้เดือนชนเดือนให้ได้ทุกวันหยุดไม่ได้เพราะถ้าหยุดคืออดตาย นะบริหารการเงินก็แล้วอะไรก็แล้ว คือแบบบริหารแบบผิดๆนะบริหารอะไรก็แล้วแบบไหนก็แล้วทุ่มเทไงขนาดแล้วรายได้ก็ยังไม่พอมันก็ยังตึงอย่างนี้ตลอดเวลาแต่สามารถอยู่อย่างนี้ได้เป็นปีๆอ่ะถ้าอยู่แบบนี้ได้แปลว่าคุณแม่งโคตรเก่ง ย้ำนะแต่แค่ไม่รวยฟังนะโคตรเก่งแต่ไม่มีตังค์เพราะดันพลาดเรื่องการเงิน แต่แม่งแบบโอ้โหบริหารแบบรู้แบบมีความคิดสร้างสรรค์ไอเดียกูจะไปยืมยังไงกูจะไปทำยังไงกูจะวนหนี้ยังไงกูจะไปหาตังค์ยังไงกูจะบริหารยังไงกูจะใช้คิดเรื่องราวยังไงเพื่อที่จะโกหกเจ้าหนี้ได้ว่ากูจะแบบผ่อนคือแม่งบริหารอย่างนี้ได้เป็นปีๆแม่งโคตรเก่ง แต่เข้าใจไหมดันสึกเก่งผิดที่อ่ะเก็ตป่ะ ไอ้ผมชื่นชมนะผู้ที่แบบทำงานโคตรหนักแล้วมาบ่นโอ้โหกูชีวิตกูเหนื่อยจังเลย ทำงานหลักล้านอ่ะแต่มีกินแค่หลักร้อยอย่างเงี้ย แต่คุณทำอย่างนี้ได้แม่งสองสามปีเหมือนที่ผมเคยเป็นมันเป็นสิบปีอ่ะ คิดภาพคุณแค่ต้องการป้ายบอกทางบางอย่างเพื่อให้มันพลิกชีวิตแค่นั้นเองโอ้ผมลงทุนแทบตายลงทุนได้หลักหมื่นหลักแสนกินใช้แม่งแตกตลอดกินใช้แม่งแตกตลอดพอผมลงทุนแล้วผมก็แตกอีกผมลงทุนแล้วก็แตกอีกพอมาเจอ ไม่กี่เรื่องพลิกชีวิตปุ๊บเดียว เฮ้ยเปลี่ยนมุมมองพลิกมุมมองใหม่ปั้นดินให้เป็นดาวไปเลย ผมจะคุยในเรื่องของการหาตังค์ทำยังไงแบบไหนที่เป็นเกี่ยวกับการลงทุนทางเลือกให้มันสามารถเดินหน้าได้ในขณะเดียวกันก็จะสอนเรื่องของการบริหารการเงินด้วยทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายไว้แค่มาคุยกัน แล้วลองคิดเล่นๆนะ พอวันหนึ่งคุณได้ป้ายบอกทางคุณได้ไอเดียที่มันพลิกชีวิตคุณคุณได้วิธีการต่างๆที่ผมจะมาเล่าเนี่ย มันเหมือนแบกเอาถุงทรายออกจากชีวิตปึ้ง คุณไม่ต้องขยันกว่าเดิม คุณแค่ขยันเท่าเดิม เก่งเท่าเดิม แต่ถุงทรายแม่งหายไปแล้วอะ ความเคยชินที่คุณวิ่งทุกวันวันละสิบกิโลมา สี่ห้า ปีทุกวัน แต่วันนี้ คุณกลับไม่มีถุงทรายแล้วอะ คุณว่าการวิ่งของคุณจะเป็นยังไงครับ คุณจะถึงเป้าหมายเร็วขึ้นไหมฮะ คุณจะได้ผลลัพธ์เร็วขึ้นไหมครับ นี่แหละคือสิ่งที่ผมต้องการสื่อสาร เพราะงั้นพอหลังจากที่ผมเนี่ย ได้ไอเดีย ได้เคล็ดลับวิชาบางอย่างมาปุ๊บ และผมทิ้งถุงทรายได้ปุ๊บ ไม่ได้เก่งกว่าเดิม ไม่ได้ขยันกว่าเดิม แต่ผลลัพธ์เร็วขึ้น ทวีคูณ เพราะ หาได้ รายจ่ายไม่มี ความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น เงินที่ได้เอาไปต่อยอดวนเข้าไปอีก คิดภาพนะ จากเดิมเงินที่ได้เข้ามาปุ๊บ ไปจ่ายให้เจ้าหนี้ ไปกินใช้ไปทุกอย่างสารพัด แล้วหมดต้องหาใหม่ มันเท่าเดิม แต่พอหลังจากที่หาได้ ภาระไม่มี มันวนตรงไหนฮะ มันวนกลับไปที่เรื่องของการสร้างความมั่งคั่ง อัตราหมุนมันจะเร็วขึ้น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  พอมันเร็วขึ้นปุ๊บ ผนวกกับความเก่งเดิมที่เรามี กับความขยันเดิมที่เราไม่หยุด ปีสองปีมันพลิกชีวิตได้ เพราะฉะนั้น คนที่กำลังแบบมีหนี้สารพัดอย่าง คนที่แบบโอ้โห กูเหนื่อย กูเครียดมาก กูเป็นเดอะแบก กูต้องดูแลทั้งครอบครัว กูจะบริหารการเงินยังไง นอกจากหาการเงินยังไงแล้ว กูยังต้องหาไอเดียหาเงินเพิ่มอีก ไม่งั้นไม่พอใช้ในแต่ละวัน กูจะต้องสู้กับการกดดันแต่ละอย่างที่มีคนโทรมา แม่งก็ยังรอดได้เนี่ย คุณมีต้นตอความสำเร็จนะเว้ย คุณมีเขาเรียกพื้นฐานความสำเร็จแล้ว แค่ขาดเคล็ดลับแค่นั้นเอง เข้าใจยัง นั่นแหละ เพราะงั้นที่บ่นๆอาจารย์ช่วยผมหน่อยนู่นนี่นั่นนะ ก็เลือกเอาฮะ ว่าคุณจะเลือกจริงหรือเปล่า เอาจริงผมก็ช่วย ไม่เอาจริงผมก็แค่ให้กำลังใจ วันนี้มาคุยส่วนตัว มาขอแนวทางหรือแค่มาบ่น ถ้าแค่มาบ่นคุณก็พิมพ์บ่นไปครับ ผมก็สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้ แต่ถ้าอยากได้แนวทางมาคุยกันจริงจัง อ่านหนังสือที่ผมบอก แล้วก็เรียนรู้แล้วก็สร้างอย่างที่ผมบอกคุณได้ผลลัพธ์แน่ๆนะฮะ